ตอนนี้ผม วาดได้ปางสามยอดยอดสองยอดแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวยอดที่สามแล้วผมก็จะเก็บบรรยากาศแล้วครับ โอเคครับก็เป็นจุดไคลแม็กซ์ของปางสามยอดลพบุรีครับ ก็จะวาดเก็บบรรยากาศไว้ให้นักท่องเที่ยวครับมันมีรถไฟวิ่งผ่าน โอเคครับสงสัยนี่ที่เหลือถนนคนเดินชัวร์มีถนนคนเดินด้วย โอเคครับ แต่จุดไคลแม็กซ์ของลพบุรีครับ คนมาแต่งตัวชุดไทยกันเต็มเลยนะครับก็ ด้านหน้าตรงหน้าเนี่ยเนี่ยครับเลี้ยวปุ๊บก็จะมีแต่งชุดไทยหรือสวนราชาก็จะมีร้านแต่งชุดไทยหรือทางปางแขกก็จะมีร้านแต่งชุดไทยแล้วไงก็เดินไปดูมีหลายร้านนะครับหลายชุดสวยๆทั้งนั้นเลย พี่ๆร้านปลาหมึก ร้านลูกชิ้น ที่เขาไม่มาเปิด เมื่อวานที่เขาไม่มาเปิดถนนคนเดินเพราะว่าแขกเยอะจัดเขาเปิดร้านชุดไทยด้วยไง มีคนเช่าชุดเยอะเขาก็เลยไม่มาเปิด <laughs> ร้านลูกชิ้นนะโอเคครับเขาบอกช่วยโปรโมทด้วยนะผมโปรโมทให้ทั้งลูกชิ้นให้ทั้งร้านชุดไทยเลยครับ แล้วก็เนี่ยผมก็อยู่ร้านร้านเบิร์ดครับ ร้านเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าวัยรุ่นแล้วก็ร้านชโยวานิชร้านอุปกรณ์เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นร้านทองทั้งนั้นเลยนะครับห้างทองเต็มเลยครับพี่ชายพี่สาวคุณนงคุณน้า เต็มเลยครับแล้วก็ตรงข้ามก็ร้านพัฒนาเครื่องเขียนร้านศึกษาพันธ์แล้วในซอยแล้วเลี้ยวซ้ายอีกก็ร้านนิยมศึกษานะครับร้านเครื่องเขียนที่ใหญ่สุด ของลพบุรีนะครับ โอเคครับ กราบขอบคุณสวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีพามาส่งในเมืองลพบุรีห่อข้าวมาให้กินด้วยครับ ใช้ตังไปแล้ววันนี้ ห้าสิบเจ็ดบาท หวังว่าจะกลับอีกสองบาทก็คงเป็น ห้าสิบเก้าบาทวันนี้จะใช้ตังค์ห้าสิบเก้าบาทคุณลุงสวัสดีครับปากกาครับ <laughs> มีวินมอเตอร์ไซค์ทั้ง ทั้ง ทั้งสถานีรถไฟแล้วก็ สวนราชาแล้วก็ หน้าโรงแรม อากำนันด้งนะครับหน้าปางสามยอดก็จะมีมอเตอร์ไซค์ตรงรถตู้ก็มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ก็จะมีตรงร้านพระศึกษา ก็มีเต็มเลยครับเนี่ยตลาดล่างอะไรลองดูนะครับแต่หลักๆก็ตรงสถานรถไฟจะเยอะนะครับ เพราะว่าคนลงจากรถไฟมาก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ครับโอเคครับผมวาดต่อแล้วปางสามยอดครับ <laughs> ช่วยบอกขอบคุณร้านสถานเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีที่มาส่งวาดรูปโปสการ์ดในเมืองลพบุรีแนะนำแหล่งท่องเที่ยวดูได้ครับ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวของลพบุรีครับหยุดแล้ว ขอบคุณ คุณอา รถตู้ที่พานักท่องเที่ยวฝรั่งมาปางสามยอดครับให้ ให้ ชาเย็นมาด้วยครับเนี่ยขวดหนึ่งลืมอ่านชื่อรถตู้เลยชื่อรถตู้อะไร <laughs> ขอบคุณ รถทัวร์รถตู้โดยสารที่พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็มาแนะนำโปสการ์ดให้ด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ ไงมาเที่ยวลพบุรีกันนะครับ <laughs> ผมก็ จะรีบผลิตโปสการ์ดเพื่อแนะนำแหล่งท่องเที่ยวครับก็หลายมุมเมืองมี องค์พุทธรูปในบางสามย่อยอยู่เจ้าพ่อสัมปการยังอยู่นะครับโรงเรียนพระนารายณ์แล้วก็สถานที่โบราณ โอเคครับไม่รู้ตรงไหนก็มาคุยครับผมก็จะรีบผลิตเดี๋ยวว่าตอนแรกยังไม่เสร็จ จะได้เป็นโปสการ์ดแผ่นแรกผมวันนี้ครับขอหยุดแล้ว ขอว่าต่อละครับเดี๋ยวลพบุรีบ้านเราครับ ใกล้งานบางนารายณ์แล้ว